คุณคิดว่ามือถือสเปคสูงราคาถูกนั้นเป็นสิ่งที่เป็นไปได้จริงหรือเปล่า ถ้าใช่ก็ต้องพูดถึง HTC Wildfire E เจ็ด Plus H T T P S colon slash slash w w w cmphone com slash tech slash htc slash wildfire e เจ็ด plus htm ซึ่งกำลังทำให้ตลาดมือถือตื่นเต้นขึ้นอีกครั้ง แบรนด์ HTC ที่เคยเป็นตำนานของวงการมือถือกลับมาอย่างมีกำลังใจ พร้อมเสนอสมาร์ทโฟน ที่มีสเปคเกินคาดในราคาที่น่าตื่นตาตื่นใจเพียง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท วันนี้เราจะมาพาคุณไปสำรวจว่า HTC Wildfire E เจ็ด Plus H T T P S colon slash slash w w w cmphone com slash tech slash htc slash wildfire e เจ็ด plus htm คุ้มค่ากับการรอคอยแค่ไหน และว่ามันจะเป็นตัวเลือก ที่เหมาะสมกับคุณหรือไม่ จุดเด่นที่ทำให้ต้องสนใจ หัวใจของ HTC Wildfire E เจ็ด Plus H T T P S colon slash slash w w w cmphone com slash tech slash htc slash wildfire e เจ็ด plus htm คือชิปเซ็ต MediaTek Helio G เก้าสิบเก้า ที่ร่วมมือกับ RAM แปด จี บี และ ROM สองร้อยห้าสิบหก จี บี ทำให้เครื่องทำงานได้อย่างราบรื่นไม่ว่าจะเปิดหลายแอปพลิเคชัน พร้อมกันหรือเล่นเกมหนักๆ ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องล็อกหรือช้าแต่ที่น่าทึ่งคือราคาที่เพียง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งสามารถเทียบเท่ากับมือถือสเปคสูงในราคาที่สูงกว่านี้ได้อีกมากมาย นี่คือจุดที่ทำให้ HTC Wildfire E เจ็ด Plus H T T P S colon slash slash w w w cmphone com slash tech slash htc slash wildfire e เจ็ด plus htm โดดเด่น และน่าสนใจอย่างยิ่ง กล้องที่ไม่ผิดหวัง ในส่วนของกล้องอุปกรณ์นี้มาพร้อมกับกล้องหลังคู่ 64MP สอง เอ็ม พี ที่สามารถถ่ายภาพคมชัด และเก็บรายละเอียดได้ดีในทุกสถานการณ์ส่วนกล้องหน้า สิบหก เอ็ม พี ก็พอใช้สำหรับการเซลฟี่หรือวิดีโอคอลอย่างไม่ผิดหวังแต่ที่น่าสงสัยคือว่าในราคานี้กล้อง 64MP จริง ๆ นั้น จะสามารถแข่งขันกับแบรนด์อื่น ๆ ที่มีกล้องสเปคสูงในราคาที่คล้ายคลึงกันหรือไม่ คำตอบอาจจะต้องรอรีวิวจากผู้ใช้จริงเพิ่มเติม ดีไซน์และฟีเจอร์ที่น่าสนใจ ดีไซน์ของ HTC Wildfire E เจ็ด Plus H T T P S colon slash slash w w w cmphone com slash tech slash htc slash wildfire e เจ็ด plus htm ดูทันสมัย และมีความแข็งแรงหน้าจอ Punch Hole Display หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว เอฟ เอช ดี ทำให้การดูวิดีโอหรือเล่นเกมเต็มตาและสดใส แบตเตอรี่ ห้าพัน mAh พร้อม Fast Charge สิบแปด ดับเบิลยู ช่วยให้คุณสามารถใช้งานได้ตลอดทั้งวันโดยไม่ต้องกังวลเรื่องแบตเลยแต่ที่น่าสงสัยคือว่า ในยุคที่แบตเตอรี่ สี่พัน mAh กลายเป็นสิ่งที่พบได้ยากแบตเตอรี่ ห้าพัน mAh ของ HTC Wildfire E เจ็ด Plus H T T P S colon slash slash w w w cmphone com slash tech slash htc slash wildfire e เจ็ด plus htm จะสามารถตอบสนองความต้องการ ของผู้ใช้ที่ใช้งานมือถืออย่างหนักหรือไม่ คำถามที่น่าสนใจ คุณคิดว่า HTC Wildfire E เจ็ด Plus H T T P S colon slash slash w w w siamphone com slash tech slash htc slash wildfire e เจ็ด plus htm จะสามารถกลับมาคว้าใจผู้บริโภคได้หรือไม่ ในราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุณคิดว่ามันคุ้มค่ากับสเปคที่ได้รับหรือไม่ คุณคิดว่ากล้อง 64MP ในราคานี้จะสามารถแข่งขันกับแบรนด์อื่น ๆ ได้หรือไม่ สรุป HTC Wildfire E เจ็ด Plus H T T P S colon slash slash w w w siamphone com slash tech slash htc slash wildfire e เจ็ด plus htm เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจในตลาดมือถือราคาปานกลาง ด้วยสเปคที่เกินคาดในราคาที่เข้าถึงง่าย มันเหมาะสำหรับผู้ที่กำลังมองหามือถือเครื่องใหม่ ที่ตอบโจทย์ได้ทุกการใช้งานแต่ก็อย่าลืมว่า ตลาดมือถือนั้นมีการแข่งขันที่รุนแรงคุณต้องตัดสินใจด้วยตัวเองว่า HTC Wildfire E เจ็ด Plus H T T P S colon slash slash w w w siamphone com slash tech slash htc slash wildfire e เจ็ด plus htm คือตัวเลือกที่เหมาะสมกับคุณหรือไม่